วันนี้มา เลาะ คลอง แต่ดูแล้วน่าจะโดนฝนมามืดตื้อๆมาเลย จะหนีฝนไปทางไหนได้เนาะ ไม่น่าทัน เราจะห่อปลาหนีกันยังไงเรามาย่างปลาวันนี้เรามา หาปลาคลองเจ๊ก ลุงลิน นี่นะวันนี้เราได้ปลาไซส์สวยอยู่ เป็นปลานิลไซส์ใหญ่โล ไซส์โลอะโลนิดๆเราเฉพาะกิจนะวันนี้เราไม่ได้อยู่บ้าน ออกนอกสถานที่นิดนึง มาเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆแบบ ออกออกอะไรนะลุงเขาเรียกออกอะไรนะออกทริป ลุยๆ ฝนก็มาปลาก็ยังไม่สุกอ่ะ
ตุกยังเนี่ย
ยังยัง อ่ะนี่เป็นปลานิลไซส์โล วันนี้เราได้มาจากคลอง เรามาที่คลองนี้แหละเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ฝนมาแบบมืดมืดมากอะ่ะตกแน่นอนอะ่ะ เพราะเมื่อคืนฝนตกเราก็เลยลอง ลองออกจากบ้านมาดู เห็นว่าฝนตกเมื่อคืนเราก็เลยออกมาแล้วก็อย่างที่คิดได้ปลา ปลานิลไซส์สวยอยู่แต่ว่าณเวลาเนี้ยกำลังย่างอยู่ น่าจะ ไม่ทันแล้วแหละเปียกแน่นอน อีกนิดนึงนะตรงนี้มันยังแดงๆอยู่เห็นไหมตรงตรงตรงช่อนนั้นอ่ะ
เนี่ย
อืมแดงๆอีกนิดนึงแต่ว่ามันจะมันจะลมอ่ะมันจะพัดไฟไงเนี่ย
เก็บของเลย
เนี่ยลมมันจะพัดไฟนะ ก็จะทำให้เราสุกยากนิดนึง อืม ย่างปลาของเจ๊กลมดีมากโอ้ลมโอ้ลมครับโอ้ดูลมดูลม
มานะเนี่ยพี่ มาแบบมานะเนี่ยพี่ มืออะไรหรอเนี่ย
นี่คือณริมของเจ๊ก มือ มือตก แล้วก็ได้จากคลองอย่างเงี้ยขึ้นมา